ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richmanshop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ไอ ดี นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop dot com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ แอท richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richmanshop เท่านั้นนะครับ ตอนแรกว่าจะลงบ้านกลางครับ แต่ว่า บินไม่ถึงนะ แต่ว่าในบ้านกลางเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนอยู่นะครับ มีเสียงปืนด้วย เราได้ปืนแล้วก็อ้อมไปทางซ้ายนะครับ ไปเล่นตรงกำแพงนะ เคลียร์ในบ้านตรงกลางก่อนนะครับ ระวังตรงหอคอยด้วย ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ เฮ้ย เขาโดนระเบิด มีคนตายนะในบ้าน น่าจะเหลือคนเดียวอะ ฟังจากเสียงเท้าเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ เอา ขึ้นไปข้างบนละ มีตัววิ่งมานะทางซ้ายด้านหน้าเรา เสียงปืนอยู่ น่าจะหอคอยนะ ผมว่าเราเคลียร์ตัวด้านบนก่อนดีกว่า ไม่งั้นเล่นยากนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด ตอนแรกนึกว่าหลบอยู่หลังประตูนะครับ นึกว่าดักตรงนั้นนะ ปั๊มน้ำก่อนดีกว่า รู้สึกว่า รอบบ้านเรานะครับ เสียงเท้านะ หลายตัวเลยอะ เราเคลียร์ก่อนดีกว่าไป จะได้เล่นด้านบนนะครับ ฟังเสียงเท้า ยิงดักหน้าประตูไว้นะครับ ใจเย็นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ทางซ้ายยิงมา เกือบตายอ่ะ มีเสียงเท้า อุ้ยปาระเบิดมาแล้ว มีเสียงเท้านะครับ นอกบ้านนะ นี่ไงรอยเท้าขึ้นแล้ว กำลังเข้ามา อยู่ด้านล่างนะครับ เฮ้ย เอ้า โอ้ยตกใจ เขาบินมา โอ้โห เกือบไปแล้ว ลงมาเล่นด้านล่างนะครับ ผมยังไม่กล้าบวกนะ เพราะว่า เลือดยังไม่โอเคนะครับ ลงมาละ หน้าเรา ระวัง สวย เก็บงานเลย เจอศัตรูวิ่งเข้ามาแบบนี้ เราห้ามเดินเข้าไปนะครับ ยิงดักหน้าประตูไว้นะ เฮ้ย ลูกซองด้วย เฮ้ย โหย ดีไม่โดน เม็ดเดียวนะครับ ถ้าโดนเนี่ยเรียบร้อยนะ กลับบ้านเก่าเลยนะครับ น่าจะหมดแล้วป่ะ เพราะว่าเสียงปืนเสียงเท้าเนี่ย รอบๆเรานะครับ เงียบแล้ว เดี๋ยวเราฟาร์มของนะครับ แล้วก็ไปดีกว่าไป ก่อนหน้านี้ผมเปิด skin ปืนอูซี่มานะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ใช้เต็มๆเลยเฮ้ย นี่ไง เสียงปืนอยู่หน้าเรานะครับ เฮ้ย ลูกซองด้วย น่าจะเหลือคนเดียวนะ เฮ้ย หลัง เอ้า โอ้โห เอ้ย ผมก็ลืมไปเลยว่ามีตัวนี้นะครับ โอ้โห แล้วก็อยู่อย่างเนียนเลยอะ คือแบบ ไม่ขยับเลยนะ ผมก็ลืมเลยอะ เขาไม่ขยับนานเลยนะครับ เหมือนว่าตั้งใจจะรอยิงตัวอยู่ในบ้านนะครับ ตัวบ้านกลางนี่แหละ ถ้าเกิดว่าใครรอดออกมาเนี่ย ลงที่เดิมได้นะครับ แต่ว่า ลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเราตายไม่ได้ไก่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราสั่ง MOS BURGER มากินนะ เพราะว่า MOS BURGER เนี่ย มีเบอร์เกอร์ไก่นะครับ chicken นัมบันเบอร์เกอร์นะครับ เป็นไก่ทอดซอสนัมบันนะครับ ราดด้วยมายองเนสนะ แล้วก็ทานคู่กับกะหล่ำปีซอยนะครับ ชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ สั่งผ่าน Line Man Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคานี้เฉพาะทานที่ร้านนะครับ ซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ ในหอคอยเนี่ยแล้วก็ รอบๆเราอ่ะ ไม่มีเสียงเท้านะครับ หรือว่าจะไปแล้ว อยู่ข้างบนปะชั้นสามอ่ะ ไม่แน่ใจเราต้องเช็คดูนะครับ วิ่งขึ้นไปแล้วก็วิ่งกลับลงมานะ พยายามหามุมวิวดูนะครับ ไม่เจอ เฮ้ย นี่ไงเสียงเท้า อยู่ในบ้านด้านบนนะครับ แต่ว่าโหเสียดายอ่ะ มุมนี้ถ้าเกิดว่ามีระเบิดเนี่ย เรียบร้อยนะครับ โดนแน่นอนนะ เสียงเท้าในบ้านเนี่ยคนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าคนเดิมหรือเปล่านะ ที่เขายิงเราตายอ่ะ ปั๊มน้ำนะครับ เฮ้ย ในบ้านทางขวา เราต้องชาร์จตัวตรงกลางก่อนนะครับ ตรงบ้านตรงกลาง เฮ้ย เอ้า ตัวทางขวาเขาวิ่งออกมานะครับ ระเบิดพลังนะ วิ่งเข้าไปชาร์จเลย จังหวะวิ่งไปเนี่ย ไปหลบตรงกำแพงก่อนนะครับ พยายามวิ่งเข้าที่กำบังนะ นี่ไง ใจเย็นนะ ไม่ต้องรีบนะครับ พยายามฟังเสียงเท้า แล้วก็ จับให้ได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ เหมือนจะวิ่งมาทางซ้ายแล้ว น่าจะดักตรงหน้าบันไดอ่ะ ส่วนใหญ่นะครับ ควรจะดักตรงนั้นนะ ระวังด้วยนะครับ ระวังนะ ผมว่าตรงบันไดแน่เลย ไม่กล้าขึ้นน่ะ ลองเช็คดู อยู่ตรง เนี่ยเสียงปืนอยู่ใกล้เลย ผมว่าแล้วต้องหลังประตูนะครับ เพราะว่าเสียงใกล้มากอ่ะ ตัวเดิมนะ ตัวเดิมใช่นะครับ แนะนำว่าเวลาเดิน เฮ้ย เสียงเท้าทางขวานะครับ เขาปาไฟเข้ามานะ ปาไฟเข้ามามุมนี้ได้แสดงว่า น่าจะอยู่ตรงหน้าต่างทางขวาหรือเปล่าครับ หรือไม่ก็หน้าต่างทางซ้ายนะ แนะนำว่าถ้าเราจะเดินหาคนนะครับ เราไม่แน่ใจว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนที่เราสงสัยอะ สเปรย์ดักรอไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่เนี่ย โผล่มาเมื่อไหร่ก็โดนเราสร้าง damage ใส่ได้ก่อนนะ เพราะฉะนั้น เราก็ได้เปรียบนะครับ เฮ้ยเสียง นี่ไง ชาร์จเลยแต่ว่า วิ่งเข้าที่กำบังก่อนนะครับ ใจเย็นนะ วางเป้าปืนดักไว้นะครับ ยิงดักทางไว้ จังหวะวิ่งเข้าไปอ่ะ เหมือนจะอยู่ชั้นสองอ่ะ เราใช้ระเบิดก่อนนะครับ เฮ้ย ทางขวายิงมา เหลือประมาณสักสองวินะครับ ไม่ต้องรีบชาร์จนะ เช็คก่อน เฮ้ย ทางซ้าย เสียงเท้านะครับ หน้าเรา สวย เก็บงานเลย จังหวะวิ่งเข้าไปเนี่ย ระวังตัวทางขวานะครับ แล้วก็ตัวด้านบนนะ ตัวทางขวาไม่รู้อยู่ไหนนะครับ แต่ว่าเสียงปืนอยู่ไกลอ่ะ เราเคลียร์ตัวด้านในก่อนดีกว่าไป ขึ้นเลย เฮ้ย เสียง เหมือนโดดลงมาเลย เฮ้ย นี่ไง เออสวย
เฮ้ยผมเป็น เอฟ ซี พี่อยู่นะ
เอาเจอ เอฟ ซี เฉยเลย
ผมติดตามอยู่นะ
ตัวด้านนอกนี่เพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหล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 
น่าจะเพื่อนเขานะ เรียบร้อยเอาตายเลย
ผมติดตามอยู่นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมว่าจะแวะซื้อของนะ เฮ้ย เสียงปืนทางขวา น่าจะบนเนินหรือเปล่าอ่ะ เสียง เอ็ม เค นะครับ เก็บเสียงด้วย นี่ไง ทางซ้ายนะครับ อยู่ใกล้เลย เราชาร์จเลยนะครับ เป็นไง อย่างเท่ เอาเอากระเด็นเฉย โอ้โห นี่ไง นี่ไง เอาตายเลย คนเดียวหน้าเราฟังเสียงเท้านะครับ เฮ้ย เล่นบนหลังคานะ ใจเย็นนะครับ ปืนโหดด้วย เฮ้ย ไม่โดนเลย อยู่ในบ้านนะครับ เขาเข้าไปในบ้านนะ ขวาเรา เออ สวย วิลสันนะ patch หน้านะครับ patch สองจุดแปด เนี่ย อีเวนต์ฮาโลวีนนะ เผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับ หมวกหนามเนี่ยกำลังจะกลับมานะ ใครที่มีชุดมัมมี่เนี่ยเตรียมตัวเลย เตรียม ยู ซี ให้พร้อมนะครับ น่าจะใช้เยอะอยู่พอสมควรนะ ตัวผมเองเนี่ยน่าจะเปิดแหละ เพราะว่ามีชุดมัมมี่สีขาวเหมือนกันนะ เพิ่งเปิดได้นะครับ แล้วก็ที่อยากให้กลับมาก็คือตัวหมวกผีองกอยอ่ะ เคยเห็นไหม ที่เป็นปีกสองข้างอ่ะ อันนี้ถ้ากลับมาก็ดีนะครับ เท่เลย ใส่คู่กับมัมมี่นะครับ เท่มากเลยนะครับ วงต่อไปเนี่ยไปทางซ้ายนะครับ เอา เอาติดเลย เราเก็บแล้วก็ปาใหม่นะครับ เอา อ๋อ ผมมีแล้วอันหนึ่งนี่หว่า ลองดูว่าติดบูทได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องใช้คันใหม่นะ ไป เฮ้ย เสียงปืนทางซ้ายนะครับ เก็บเสียงนะ อยู่ไม่ไกลนะครับ เฮ้ย อยู่ใกล้เลยตรงบ้านปะเนี่ย ตรงเมืองแน่เลย เอ้ย ตรงบ้านชุบอ่ะ เฮ้ย เอ้า วิลสันเหรอ ดูแล้วไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่าเสียงปืนตอนแรกที่ยิงเนี่ย ยิงแบบคนเลยนะ หรือว่าทางซ้าย อ๋อ นี่ไง ตรงเนินแน่เลย เราวนไปทางซ้ายนะครับ ไปจอดเล่นตรงเนินได้อยู่นะ ไป ทางขวา เนินขวานะครับ เฮ้ย เอ้า ไม่ใช่เนินนี่ เฮ้ย โอ้โห เพียบเลย เหยียบ ไม่โดน โอ้โห เอ้ย เอาเลยเลย เดี๋ยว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  เอา เอาไกลเลยทีนี้ เราต้องบินเข้าไปชาร์จนะครับ แต่ว่าจังหวะลงเนี่ย ระวังตัวทางซ้ายด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่ขับรถเข้ามา เนี่ยเขายิงอยู่ เก็บเสียงนะครับ เฮ้ย หืม เกือบไป พลังอูซี่นะครับ หน้าเรา เก็บงานก่อน เขายิงใครอ่ะ ตัวข้างหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาหรือเปล่านะ ไม่เห็นนะ หาไม่เจอนะครับ เหมือนจะอยู่ตรงก้อนหินหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจนะครับ เรากินถั่วเซียนก่อนดีกว่า เฮ้ย นี่ไง เจอละ น่าจะวิ่งเข้าวงนะ บนเนินเนี่ยเล่นได้นะครับ เราเล่นบนเนินดีกว่า เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยอีกแล้ว โอ้โห นี่ก็เลยจังเลย เอาใหม่นะ กินถั่วเซียนนะครับ เราจะขึ้นด้านบนน่ะ ระวังด้วยนะครับ เผื่อว่าเขาจะเห็นเรานะ น่าจะไม่เห็นนะ ขึ้นบนเลย อยู่ไหนวะ ฟังเสียง เอ้ยนี่ไงมาละ หน้าเรา สวยเอาตายเลยเหลือคนเดียว เฮ้ย เรียบร้อย เอ้า ดูผิดเหรอ อยู่ไหนอะคนเดียว ปั๊มยาก่อนดีกว่า เฮ้ย เสียงเท้า สวย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ครับ
We're the best.
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ